สุชัญญามาดามสุนะคะ วันนี้เรามาดื่มน้ำขิงกันค่ะ พี่โอไมครอนออกมาอีกแล้ว แล้วมากันเยอะเลย แต่เราอ่ะ ก็ดูแลตัวเองแล้ว บางคนก็บอกว่าไม่รู้ไปติดมาจากไหนนะคะ มีทางเดียวเท่านั้นก็คือเราเพิ่มภูมิต้านทานตัวเองให้แข็งแรงนะคะ ทำได้แค่นี้ แล้วกรมการแพทย์แผนไทยนะคะ และแพทย์ทางเลือกก็ได้ออกมาพูดว่า ขิงเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่ามากๆเลย ก็คือข้อที่หนึ่งเขาช่วยขับลมนะคะ ช่วยขับลมแก้ท้องอืดจุกเสียดแน่นเฟ้อ เนื่องจากสารน้ำมันละหอมระเหยในขิงเนี่ยนะคะ เขาจะช่วยกระเพาะอาหารให้มันแบบบีบตัวนะคะ แล้วข้อที่สองนะคะ ก็คือลดอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ เราก็ใช้แบบนี้ได้นะคะ ลดอาการปวดไมเกรนลดปวดกล้ามเนื้อ ลดการอักเสบนะคะ ในผู้ป่วยโรคข้อเสื่อมและรูมาตอยด์นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ต้องแนะนำเลยเป็นขิงเม็ดแบบนี้นะคะ เป็นแคปซูลค่ะ มันก็จะมีปริมาณสารสำคัญที่มากพอนะคะ และก็ข้อที่ห้าค่ะ ช่วยเรื่องต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่นะ แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราเองนะคะ ลดไข้ขับเสมหะนะคะ วันนี้เรามาจิบน้ำขิงนะคะ มีสองแบบด้วยกันก็คือข้อที่หนึ่งอันนี้ค่ะ แบบธรรมชาติก็มีน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็อุ้ย เป็นซองอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้ค่ะ เป็นน้ำตาล โอ้ยไม่ใช่ค่ะขอโทษ ไม่ใช่น้ำตาลแต่มีสารให้ความหวานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรสชาติดีนะคะ ให้เลือกทั้งสองแบบ เป็นขิงผงสำเร็จรูปนะคะ จากกิฟฟารีนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะคะ แต่ถ้าจะมีการสั่งซื้อสอบถามทักเข้ามาได้เลยนะคะ ตามลิงก์ข้างล่างนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ